รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดั้มซิ่งกากมันด่วนครับ วันนี้เรามาอยู่ข้างถนนครับ ถนนนี้ใต้ร้านค้าแถววัดโพคู่ นะครับ ตอนนี้เราจะมาดักถ่ายรถรอกันครับ อยู่หน้าวัดซะด้วยครับ ไม่รู้ว่าสามสามชาไม่น่าจะได้มันใกล้เขตชุมชนด้วย ถ้าสามชาได้ก็ บางคันแค่นั้นเองครับ เราก็จะตัดไปเป็นช่วงๆครับ มีรถรอแล้วก็ถ่ายไว้รถไม่รอก็ ถ่ายไว้ได้ครับ <laughs> ก็จะมาบอกข่าวดีว่าเจ้าส้ม เจ้าส้มซ่าได้หัวแล้วครับได้หัวสีฟ้าแล้วก็จะ modify ใหม่ ก็คือทำ มาแล้วครับ หกครับลากพ่วงครับ มาแล้วสามหก ไปเร็วจริงๆเลยครับลูกเป๊ะ หนึ่งบัง เจ้าส้มซ่าได้หัวเรียบร้อยครับเป็นหัวจากญี่ปุ่น ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอแค่ขึ้นหัวแล้วก็ทำสีใหม่โอ้มาแล้วครับ รถรอเซฟเอ็กมานี่ เฮ้ย พ่อเรียนชัยมานี่ อ๋อเทพรถครับ เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ แหมวิ่งดินครับ ก็เจ้าส้มซ่าก็จะ modify ใหม่ทำสี ทำสีแบบเจ้าประวานแล้วก็เออ น่าจะทำ น่าจะแต่งใหม่ครับ ของแต่งงานเก่าก็ อืมเรียบร้อยไปเรียบไปหมดแล้วครับ ก็เหลือแค่หาใหม่แต่งใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะติดหนวดกุ้งดีไหม ก็ยังจะติดให้มันเป็นสภาพเดิมนะครับ ข้างหน้ามันยุบไปอย่างนั้นครับ ก็รอสองสามเดือนครับว่าจะได้หัว ตั้งแต่เดือนที่ว่าชน เดือนที่หนึ่ง ธันวามกธันวามกรา กุมภาเดือนมีนาสี่ สามเดือนไปแล้วครับ ชนตั้งแต่ธันวา ก่อนสิ้นปีเลยครับ ก็ ก็รอติดตามชมกันครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเจ้าส้มซ่า ถ้ามีโอกาสได้ไปอูก็จะเอ่อ ถ้ามีโอกาสได้ไปอูก็จะ ถ่ายความคืบหน้าให้ดูครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็รอ เดี๋ยวก็จะตัดไปเป็นช่วงๆครับรอรถรอๆมาแล้วก็จะถ่ายให้ดูครับ ไปเจอกันครับ มานะครับรถเทพรถ อีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อไปเลี้ยวอ๋อเขาเลี้ยวไปลงดิน อ๋อเลี้ยวเข้าโรงร้านค้า หรือเปล่า เขาจอดหรือเปล่า อืมเขาจอดครับ มีแต่ลม เขาจะคิดว่าผมเป็นทางด่วนเป็นทางหลวงมาครับเนี่ย อ๋อไม่น่าจะใช่ครับลงมาซื้อของ ก็ซื้อพวกน้ำของกินอะไรอย่างงี้ ก็รอระวังรอเขาก็ ก็มองไปเรื่อยครับ เอาละครับเข้าไปแล้ว มีแต่รถสวยๆครับ แต่ยังไม่เจอทีเด็ดเลยครับตอนนี้ รถสวยๆแล้วรอวันนี้ครับ มาแล้วครับรถเทพรถ เดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ มาที่โลกเดียวครับ ยังไม่เจอเหมือนเดิมครับรถหล่อๆเด็ดๆ ก็รอกันต่อไปครับ มาแล้วครับสามหก สวยมากสีฟ้า ครับเดินทางปลอดภัยครับ อืม หล่อมากเลยครับ รถเทพรถสามหก ยังไม่อยู่เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สำหรับใครที่มามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ สำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เยอะกระทืบไลค์ไปเลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง ขวัญเอ๋ยน้อง